สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยว วัดศาลเจ้าปทุมธานีนะคะ มาถึงหลังจากจอดรถแล้วก็แวะเข้ามาไหว้พระ ในอุโบสถพระประธานในอุโบสถนะคะ เป็นพระพุทธรูปอายุกว่า สองร้อย ปี นะคะ องค์สวยมาก ปิดทองสวยมาก แล้วก็ หลังจากไหว้พระในอุโบสถแล้ว เราก็จะแวะไปไหว้ เราก็แวะไปไหว้อาแปะโรงสีตรงวัดศาลเจ้า หรือจะไปไหว้ ตรงศาลริมน้ำก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเดินหาอะไรทาน ที่ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิด ก่อนเข้าตลาดก็ต้องวัดอุณหภูมินิดนึง ใช้เจลล้างมือ แล้วก็ตอนนี้คือตลาดเงียบมาก ไม่มีคนเดินเลย ปกติเสาร์อาทิตย์นะคะ จะคนจะเยอะมาก เดินแบบเบียดเสียดเบียดเสียดกันมาก แต่ตอนนี้คือแม่ค้าเงียบเหงามาก ก็ ใครที่ว่างๆ หรืออยู่แถวปทุมธานีนะคะ ก็แวะ ไปช้อปปิ้ง เพราะว่าที่นี่มีอาหารเลื่องชื่อหลายอย่างทั้ง ตลาดนี้ขนมกุ้ยช่ายอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มีขนมปังหน้าหมูทอด ขนมปังหน้าหมูนะคะ แล้วก็ ปลาต้มเค็มค่ะ แล้วก็มีอาหารอีกหลายอย่างที่อร่อยมาก และราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมแวะไปเที่ยวไปชมนะคะ สวัสดีค่ะ